สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับในราคาทองคำในคืนนี้นะคะ สหรัฐเผยตัวเลขเริ่มสร้างบ้านเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม หลังการสร้างบ้านเดี่ยวพุ่ง กระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยว่า ตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านเพิ่มขึ้นในเดือนกรกฎาคม โดยเฉพาะบ้านเดี่ยว ซึ่งบ่งชี้ว่าตลาด ที่อยู่อาศัยของสหรัฐยังคงมีความแข็งแกร่ง ตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้า สู่ระดับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านยูนิต ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเป็นครั้งที่สามในรอบ สี่ เดือน ที่ตัวเลขเริ่มสร้างบ้านทำสถิติสูงสุด นับตั้งแต่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านสำหรับครอบครัวเดี่ยว พุ่งขึ้น สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นอัตราสูงสุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขณะที่การก่อสร้างที่อยู่อาศัยแบบหลายครอบครัว ซึ่งรวมถึงอพาร์ตเมนต์และคอนโดมิเนียม ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้กระทรวงยังรายงานว่า ตัวเลขการขออนุญาตก่อสร้างบ้าน ลดลง สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคม เมื่อเทียบรายเดือน สู่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านยูนิต คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มี สาม รายการ หนึ่ง เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง มีดัชนีราคาผู้บริโภคสหรัฐ สอง เวลา สามทุ่มครึ่ง มีสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ และ สาม เวลาตีหนึ่ง มีรายงานการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ และติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ